รถเข้าใหม่คอกซิ่งวิ่งงานสายบรรทุกหนักมาทางนี้เลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งจุกๆ ไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอกนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างมาชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นสีเทาดำเดิมโรงงานปี สองพันยี่สิบสอง โฉมใหม่ล่าสุดโฉมหน้าหมูป่าค่ะลูกค้า ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ในส่วนของล้อน้องเอแต่งมาให้ในส่วนของล้อแม็ก ที อี นะคะยางใหม่ค่ะนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าแทบหาตำหนิไม่เจอนะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันเดี๋ยวไล่ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ปี สองพัน นะคะ ยี่สิบสอง ขอบกระบะเดิมๆค่ะเม็ดอาร์คนะคะ ประกบชิ้นส่วนนะคะ จากโรงงานเม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อก็ได้ในส่วนของล้อบรรทุกกระทะผ่านะคะ ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยจ้า สายบรรทุกนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะ ของแต่งไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เราใส่มาให้ครบเลยนะคะ คอกสูงสิบชั้นครึ่ง ลงเล่มจดทะเบียนให้ถูกต้องนะคะ คอกก็เป็นเหล็กปั๊บหนาๆนะคะ ก็ยังมีในส่วนของที่กั้นปิดท้ายให้ด้วยนะคะ นี่ ไม่ต้องกลัวสัมภาระตกหล่นนะคะ ลูกค้า ไล่ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ขอบกระบะด้านหลังค่ะ ฝากระบะปิดท้ายเดิมนะคะ มีเหล็กกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะแม็กไลเนอร์ค่ะลูกค้าสภาพนะคะ ก็ไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะลูกค้าสามารถทักหาเซลเอได้นะคะ โทรตรงเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เสรีไทยรถสวยค่ะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ สาขาสนามบินนะคะ ลูกค้าตรงนี้อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์นะคะ เรามีสาขากรุงเทพด้วยนะคะ อยู่หนองจอกมีนบุรี แล้วก็อีกสาขาอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ อยู่ใกล้ๆกัน สิบหก กิโลนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะคะ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันได้นะคะ ลูกค้า อายุเริ่มต้น ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ในส่วนของอายุงานน้อยก็ออกได้นะคะ ถ้ามีประวัติผ่อนอะไรก็ได้เกิน หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้า เจ้าของสวนเรียนสวนยางสวนปาล์มนะคะ หรือว่ารับจ้างทั่วไปก็ออกได้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของช่วงล่างรถคันนี้ได้ในส่วนของโช้คไขว้คู่นะคะ หกต้นกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของแหนบก็หนาๆจุกๆนะคะล้อสแปร์มีมาให้ครบค่ะลูกค้า สามารถเอาไปวิ่งงานได้เลยนะคะ สายบรรทุกหนักนะคะ สี่ถึงห้า ตันสบายมากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยววนรอบรถให้ดูก่อน ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถดูตามเซลล์เอได้นะคะ หรือมีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่างก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้นะคะ ลูกค้า รถจอดอยู่สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ คอกทุกหนักเพลาลอยค่ะลูกค้า เดี๋ยวน้องเอจะพาไปชมนะคะ ตัวรถว่าวิธีการดูเบื้องต้นเป็นแบบไหนนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดึงขอบประตูดูนะคะ ลูกค้าว่าขอบเดิมไหมมีพลิกคว่ำมาหรือเปล่า หรือใครมีทีมงานเป็นช่าง มีเพื่อนเป็นช่างก็สามารถพามาดูรถได้นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะสำหรับขอบประตูนะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนนะคะ หลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ ก็ ประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าพลิกคว่ำมานะคะ ตรงนี้จะบิดเบี้ยวนะคะ อันนี้ก็คือตรงนะคะสองแผ่นเวลาโรงงานประกบชิ้นส่วนด้านบนกับด้านในก็ ตรงกันนะคะ ใครมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะ เราไม่ว่ากันค่ะลูกค้า แล้วก็หัวน็อตนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับค่ะ ประตูเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้า เบาะก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเกียร์ธรรมดาหกสปีด พวงมาลัยสามก้านนะคะ control กลางก็ประมาณนี้เลยนะคะ ได้หน้าจอไปด้วย ถุงลมนิรภัยมีตรง พวงมาลัยหนึ่งจุด แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องเก็บความเย็นให้นะคะ เดินทางไกลซื้อของซื้อกาแฟเย็นๆ ก็สามารถใส่เข้าไปได้กล่อง cool box อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ช่องเก็บเอกสารคู่มือต่างๆ มีมาให้ครบนะคะ สำเนาหน้าเล่มลูกค้าสามารถขอดูได้นะคะน้องเอส่งให้ดูได้เลยค่ะ นี่นะคะรถ ลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ หน้าสิบแปดจดทะเบียนถูกต้องวิศวกรรองรับนะคะ มือเดียวค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้าน คนขับกันต่อนะคะ ว่าเดิมหรือเปล่านะคะ ลูกค้ามาเลยค่ะ พลิกคว่ำน้ำท่วมเราไม่เอามาขายอยู่แล้วค่ะลูกค้าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ รถผ่านการตรวจนะคะสองร้อยกว่าจุดลงขายในเว็บไซต์รถโดนใจด้วยนะคะ เข้าไปดูกันได้ค่ะลูกค้า นี่นะคะเม็ดอาร์คฝั่งคนขับนะคะ ก็เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ นี่ค่ะ มั่นใจกันได้เลยนะคะ ลูกค้าออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดสนใจรถของเซลเอก็ทักมาได้นะคะ ในส่วนของเลขไมล์ค่ะ ลูกค้าไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปดกิโลค่ะ ฝาประตูด้านขวานะคะ ก็หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับ เดี๋ยวเราตามไปชมในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันต่อนะคะ ว่าเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะคะ โดนมาไหมเขาดูกันยังไง ลูกค้ามาดูหัวน็อตด้านหน้าค่ะ หัวน็อตนะคะ แผงด้านหน้าไม่มีรอยขยับค่ะ หัวน็อตเดิมนะคะ เคลือบเดิมโรงงาน แผงหน้าไม่โดนมาแน่นอนค่ะ ไม่มีการถอดเปลี่ยนแต่อย่างใด เพราะว่าหัวน็อตเคลือบเดิมอยู่นะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คานด้านหน้านะคะ หัวน็อตคานด้านหน้าก็คือซูมให้ดูได้กันแบบถึงถึงเห็นเห็นกันไปเลยนะคะ ลูกค้า เคลือบเดิมโรงงานนะคะ รหัสคานก็ตัว อาร์ ยังอยู่ครบนะคะ รหัสคานตัว แอล ซ้ายขวานะคะ ลูกค้า แล้วก็เคลือบเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยขยับแต่อย่างใดซูมให้เห็นได้จะจะกันไปเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงค่ะลูกค้า นี่เลยนะคะ เรื่องความชัดเจนไว้ใจเรานะคะเออไม่ขายรถสวมซากไม่ขายรถชนหนัก นี่นะคะหัวน็อตซ้ายขวาดูกันได้แผ่นกันความร้อนสภาพสวยกิ๊กฝากระโปรงเดิมโรงงานในส่วนของห้องเครื่องมาดูกันต่อเลยห้องเครื่องนะคะลูกค้ารถจอดที่ร่มแน่นอนค่ะสังเกตได้เลยค่ะหัวน็อตนะคะแต่ละจุดไม่มีรอยขยับแล้วก็นะคะตัวเครื่องคือใหม่มากค่ะทุกคนสนงสนิมคือแทบหาไม่เจอเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะ รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้หลังการขายเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้องเอยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ วิ่งยาวๆไปเลย หนึ่งหมื่น กิโลค่ะลูกค้าเรียกได้ว่านะคะ ออกรถกับเราตัดปัญหาเรื่องความกังวลใจไปได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะลูกค้านะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยออกรถไปแล้วก็มีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์กับเกียร์มีช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีเกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันน้ำมันหมดยางแตกนะคะสามารถยกหู ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีทีมงานวิ่งช่วยเหลือทั่วประเทศไทยนะคะลูกค้าเราซื้อบริการนอกไว้ให้แล้วนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินโทรได้เลยถ้าอุบัติเหตุโทรปหนึ่งนะคะลูกค้าถ้าฉุกเฉินช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถเคลื่อนที่ไม่ได้ แบตเตอรี่เสื่อมสตาร์ทไม่ติดนะคะก็สามารถยกหูได้เลยทั่วประเทศไทยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านี้ยังไม่พอค่ะน้องเอยังมีการ์ดฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้หนึ่งใบค่ะออกรถกับเราไปสามารถมาใช้งานที่ศูนย์บริการได้ฟรีค่าแรงนะคะลูกค้าเออเรียกได้ว่านะคะโปรโมชั่นจุใจกันไปเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเอกสารที่ใช้นะคะลูกค้าเอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อเลยนะคะชาวสวนพนักงานเงินเดือนค้าขายรับเหมานะคะสามารถออกได้หมดทุกอาชีพค่ะลูกค้านะคะถ้าเป็นชาวสวนสวนยางสวนปาล์มนะคะเอกสารที่ใช้นะคะก็มีเอกสารสวนอะไรได้บ้างสปกทบห้าสำเนาโฉนดหรือสมุดเกษตรกรเล่มเขียวเราใช้แค่สำเนาในการประเมินรายได้ว่ามีสวนอะไรกี่ไร่นะคะ คิด สวนยางนะคะกี่ไร่สวนปาล์มกี่ไร่นะคะสวนทุเรียนกี่ไร่ขอเป็น รับผลแล้วนะคะลูกค้าในการประเมินรายได้นะคะใครไม่เข้าใจก็สามารถทักหาน้องเอได้นะคะเอกสารสวนบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใช้แค่สามอย่างนะคะเรียกได้ว่าน้อยมากในการยื่นกู้แต่ได้เป็นพนักงานเงินเดือนค่ะหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนค่ะลูกค้านะคะ ถ้าเป็นอาชีพรับเหมานะคะรับเหมาก่อสร้างรับเหมา อะไรก็แล้วแต่ค่ะลูกค้ามีสัญญารับเหมาแนบสัญญาใครไม่มีก็ไม่ต้องนะคะลูกค้า เอกสารไม่ได้ตายตัวเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นใครทำอาชีพอะไรก็ทักมาคุยน้องเอได้ค้าขายนะลูกค้า ค้าขายขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลาขายผักขายอะไรก็แล้วแต่บางคนบอกว่าพี่ไม่มีสัญญารับเหมาพี่ไม่ได้เดินบัญชีนะคะ ที่ไม่มีสัญญาเช่า ไม่มีสัญญา เอ่อ ไม่มีทะเบียนการค้า ลูกค้าก็สามารถทักมาปรึกษาน้องเอได้เป็นเคส by เคสว่าต้องใช้เอกสารอะไรนะคะ ลูกค้าทักมาคุยทักมาสอบถามกันได้นะคะ เอกสารมันไม่ได้ตายตัวเสมอไป เราใช้เอกสารอะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าเราทำอาชีพนี้จริงแค่นั้นค่ะลูกค้า ในส่วนของอาชีพค้าขายไม่เดินบัญชีก็สามารถทักมาคุยกับน้องเอได้ว่าทำยังไงได้บ้าง หรือต้องใช้อะไรประกอบ ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะลูกค้า พนักงานเงินเดือนนะคะ เงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถซื้อรถได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันไหน สามารถทักมาได้นะคะคอกซิ่งวิ่งงานค่ะจัด ไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าสนใจรถของเซลเอนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ขอรูปเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนได้นะคะ ลูกค้าออนไลน์ก็สามารถจับจองได้นะคะ ไปเซ็นสัญญาให้ถึงบ้านค่ะ รถผ่านแล้วมีบริการส่งให้นะคะ ส่งได้ทุกจังหวัดค่ะ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปก ยกเลิกได้เลยค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ